ครับวันนี้จะพามาแอบดูโปรเจกต์ใหม่แผนกตู้เราทำอะไรบ้างกับสายรถแห่เราปีนี้ครับปีนี้รถแห่เราทำทั้งสามทางทั้งห้าทางครับแต่สามทางเอกซาวด์บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนไปชมกันครับผม นี่ครับฟังก์ชันใหม่เราตู้สามทางครับเราออกแบบหน้าตู้แบบตรงเพื่อให้เสียงออกไปเป็นก้อนพร้อมกันครับจะได้เก็บด้านข้างได้ด้วยครับผมสามทางไม่คลิปหนึ่งที่ผมทำความรู้ยังออกไปเป็นยังไงครับมีจุดเฟดเพิ่มขึ้นทำให้เสียงด้านข้างไปครับตอนนี้เราออกแบบตรงลงมาครับผมครับตรงอย่างเดียวเพื่อได้เสียงที่มีพลังมากขึ้นครับพร้อมด้วยเสียงแหลมด้านข้างครับเรามีการเอียงดอกครับผมเพื่อลดจุดเฟดครับแหลมตัวนี้ใส่สามจุดครับหนึ่งจุด สองจุด สามจุดนะครับผมครับด้านข้างมีการเอียงออกเพื่อไม่ให้เฟดกับตัวนั้นครับคือทำยังไงก็ได้ให้แหลมครับเดินในวงกลมมาได้ถ้าเราทำตั้งหน้าตรงอย่างเดียวครับรับรองว่าเดินหน้ารถไม่ละเอียดแน่นอนครับบางจุดก็แหลมซิบบางจุดก็แหลมหายครับจุดนั้นคืออีกหนึ่งจุดที่เราให้ความสำคัญครับผมแล้วก็หนึ่งจุดครับด้านข้างเรามีการออกแบบนะครับไม้เอียงมาด้วยไหมครับไม้เอียงมาด้วยเพื่อออกเสียงด้านข้างให้ดีมากขึ้นครับให้มันออกมาอย่างนี้ยังดีกว่าเอียงดอกมานะครับเอียงดอกมาครับเห็นหน้าดอกนี้ยังไม่มีเสียงครับเพราะว่าอันนี้เดินทางไวกว่าตัวนั้นครับตัวนั้นช้าทำให้มันมาดึงเฟดเวลาเดินครับผมทีนี้ผมแก้ปัญหาไงครับผมจะมีไม้ตัวนี้หนึ่งตัวครับเพื่ออะไรครับเพื่อผลักเสียงออกมาด้านข้างแต่ตัวนี้ ผมยังตั้งมาได้ผมต้องไปวัด Smart Light ก่อนครับขั้นแรกนี่ครับผมก็ จะเอียงมาอย่างเงี้ย เพื่อให้ลำโพงครับฝั่งนู้นมันมาไวมากขึ้นครับเพื่อให้ทันตัวนี้ครับ เรามีขั้นตอนอะไรบ้างหนึ่งครับเราต้องจับค่าเวลาชุดนี้ก่อนว่ามันเท่าไหร่ครับแล้วก็จับค่าเวลาตัวนี้ว่ามันมาเท่าไหร่ครับเพื่อมาดึงให้เท่ากันเพื่อได้เสียงออกมาจุดนี้จะไม่มีจุดบอดเจ้ามิดเฟสครับเราอยู่ตรงนี้เราสามารถได้ยินเสียงลำโพงเลยครับระยะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับตัวนี้เป็นตัวแบ่งปันความถี่ครับคือความลึกครับเนี่ยไม้ตัวนี้ผมก็ไม่รู้ผมจะลึกเท่าไหร่ผมต้องไปโปรแกรม Smart Light ก่อนว่าจะเอาลึกเท่าไหร่จะเอียงเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ครับเพราะว่าหนึ่งครับ เราเอียงหา delay ครับสำหรับตัวนี้ครับผมกลางสามทางทำยากอะไรครับหนึ่งครับทุกตัวครับนี่ครับความถี่เดียวกันหมดไม่สามารถแยกความถี่ได้ครับที่ทำอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งต้นทุนลูกค้าก็ต้นทุนไม่สูงครับผมต้นทุนลูกค้าไม่สูงเราก็ต้องกลางสามทางใช้ cross แค่ตัวเดียวทั้งคันครับแต่ห้าทางใช้ถึงสามตัวครับสำหรับเสียงกลางของเขาครับแต่ตัวนี้กลางยี่สิบสี่ดอกครับใช้ความถี่เดียวกันหมดแล้วก็พิเศษอีก power ขับแค่หนึ่งแท่นก็สามารถขับได้แล้วสำหรับกลางสามทางตัวนี้ครับโดย power เราจะขับ ฝั่งละหกดอกครับผมอนุกรมอนุกรมอนุกรมแล้วก็มาขนานกันครับเข้าฝั่งละหกดอกกับชุด เอ โปร เก้าจุดสี่ ของเราครับก็สามารถขับกลางตัวนี้ได้แล้วครับผมครับแต่กลางห้าทางต้องใช้ power สองแท่นเห็นไหมครับต้นทุนตรงนี้ก็ต่างกันแล้วครับผมสำหรับการออกแบบครับผมครับทีนี้ก็เลยตามครับโปรเจกต์ใหม่กลางสามทางจากเอกซาวครับกลางสามทางยี่สิบสี่ดอกหันหน้าตรงไม่มีดอกเอียงครับโดยการทำ delay ตัวนี้ เป็นตัวผลักเสียงออกข้างเพื่อได้ยินมิติของเสียงได้เยอะมากที่สุดสำหรับของเราที่เราออกแบบครับผมโอเคครับเราจะตามชมตอนต่อไปครับผมคุณครับผม